ตัวข้านั้นได้รับรายงานจากท่านลีเง็กตังที่ข้าให้ตรวจสอบเรื่องราวของอาโต ก็ได้พบว่านครจีเซียนั้น ตอนนี้จักรพรรดิของเขาเจ้าครองนครได้สิ้นพระชนม์แล้ว ท่านลีเต็กเม้งเจ้านครคนใหม่ตอนนี้มาที่เมืองไคฟง เพื่อมาเข้าเฝ้าราชสำนักซ่ง เจ้านครของซีเซียผู้นี้ไม่มีมเหสีเอก ฐานะของอาโตดูเหมือนว่าเขานั้นจะเป็นคนที่ติดต่อกับคณะทูตของลีเต็กเม้ง ข้าได้รับรายงานมาอย่างนั้น เขาน่ะต้องเป็นคนใหญ่คนโตในอาณาจักรซีเซียแน่ๆ เขาเกี่ยวข้องยังไง ถ้าเขาเป็นทายาทของผู้สูงศักดิ์จริงๆ บางทีไปถามจากกษัตริย์ของซีเซียตรงๆเลยน่าจะดีกว่า ข้าเสี่ยวเป่าเป่าคิดว่าต้องเดินทางไปที่นั่น ในเมืองไคฟงน่ะ เพราะว่าพวกของซีเซียไปที่เมืองหลวงของอาณาจักรซ่งเรา แต่เดี๋ยวนะทั้งซ่งและเหลียวต่างก็สนใจองค์หญิง แต่ซ่งมีเจ้าหญิงเตียวเหวงยี่นี่นา ที่เป็นองค์หญิงที่โตเป็นสาวใหญ่แล้ว มีองค์หญิงแค่คนเดียว ถ้าเช่นนั้นแล้วยังจะมีองค์หญิงคนไหนอีก ที่เจ้าครองนครซีเซียต้องการจะอภิเษกสมรสด้วย เพื่อสิ้นความสงสัยข้าก็ได้มายังเมืองหลวงไคฟง และข้าก็ได้ยินขุนนางแล้วก็คนในราชวังน่ะกำลังนินทากล่าวถึงเรื่องราวที่ว่าจักรพรรดิของซ่งเราเนี่ยอยากที่จะให้องค์หญิงเนี่ยแต่งงานเพื่อความสัมพันธ์ทางการเมือง แน่นอนว่าถ้ามีการแต่งงานเกิดขึ้นเนี่ยจะต้องมีการจุดดอกไม้ไฟ ทุกคนน่ะก็นินทากันไปทั่วว่างานแต่งงานขององค์หญิงจะเกิดขึ้นที่นี่ งานแต่งนั้นจะต้องน่าตื่นตาตื่นใจอย่างมาก ข้าสงสัยว่าองค์หญิงพระองค์ใดจะแต่งงาน ใช่องค์หญิงเตียวเหวิงยี่หรือเปล่า แต่องค์หญิงเตียวเหวิงยี่เป็นคนรักของพี่สาวข้าเสี่ยวไปไปไม่ใช่เหรอ พี่สาวข้าไม่เห็นบอกอะไรเกี่ยวกับนางเลยว่านางจะแต่งงานน่ะ และข้าก็ยังได้ยินอีกว่าผู้คนที่นี่บอกว่าคนที่แต่งงานกับองค์หญิงเป็นคนของซีเซีย ตอนนี้มีองค์หญิงถึงสององค์ หากคนของซีเซียน่ะคิดจะแต่งงานกับองค์หญิงเหลียว นั่นก็คือองค์หญิงแอร์รบกวนอิมโนหรือองค์หญิงพระองค์เล็ก ก็จะเกี่ยวดองกับชาวเหลียว แต่หากแต่งงานกับองค์หญิงของซ่ง ก็จะเกี่ยวดองกับเมืองไคฟงแล้วก็จักรพรรดิของซ่งเราด้วย ข้าได้ยินพวกขุนนางในวังคุยกันแบบนั้น แต่งานแต่งขององค์หญิงเนี่ยมันจะเกิดขึ้นจริงๆเหรอ ข้าสับสนไปหมดแล้ว ข้าได้ยินศิษย์พี่บอกว่าที่ตั้งของอาณาจักรซีเซียเนี่ยอยู่ใจกลางระหว่างแคว้นซ่งกับเหลียว พอดิบพอดีถ้าเกิดว่าพวกซ่งเนี่ยเฟื่องฟูขึ้นมาเนี่ย เขาก็จะเลือกอยู่ฝั่งซ่ง แต่ว่าถ้าพวกซ่งอยู่ในอันตรายพวกนั้นก็อาจจะเลือกไปอยู่ฝั่งเหลียวก็ได้ พวกซีเซียอาจจะหันเหเข้าไปพวกไหนก็ได้ แต่ว่าเจ้านครของซีเซียเนี่ยนะจะแต่งงานกับองค์หญิงเลยเหรอ มันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่านะ ข้าสับสนไปหมดว่าองค์หญิงคือใคร และทำไมตอนนี้ถึงกลายเป็นมีองค์หญิงสองคนล่ะ ไม่ใช่แค่มีองค์หญิงเตียวเหว่งยี่คนเดียวเท่านั้นเหรอที่โตเป็นสาวแล้ว และพร้อมจะแต่งงานได้น่ะ ข้าก็ได้มาถามทหารที่ราชวัง
นี่เจ้ากล้าได้อย่างไรที่บุกรุกราชวัง เจ้าเป็นใครกันน่ะ
โทษทีนะท่านทหาร ข้าได้รับคำเชิญจากองค์หญิงหุยนะ ข้ามาหาองค์หญิงเตียวเหว่งยี่น่ะ
อ้ออย่างนั้นเหรอข้าไม่รู้เลยนะว่าเป็นท่านยอดฝีมือเสี่ยวเป่าเป่าหรือเปล่าอ่ะ องค์หญิงหุยเคยสั่งไว้ว่าถ้าหากท่านหรือว่าพี่สาวของท่านมาที่วังก็ให้เข้ามาได้เลยนะ
ขอบคุณมาก ข้าอาศัยชื่อขององค์หญิงเตียวเหว่งยี่เพื่อจะได้ลอบเข้ามาในวังนี้โดยที่ไม่มีใครว่าอะไรอ่ะ เพราะว่าถ้าพี่สาวข้ามานางก็สามารถจะเข้านอกออกในได้อย่างสะดวก ข้าก็เลยต้องอาศัยแบบนี้เพื่อที่จะเข้ามาถามนางกำนัน นี่นางกำนันขององค์หญิงเตียวเหว่งยี่ใช่หรือเปล่าเจ้าน่ะ ข้าขอถามหน่อยสิ องค์หญิงจะแต่งงานกับใครเหรอ เกิดอะไรขึ้นที่นี่กันล่ะ ใช่เจ้านครของซีเซียหรือเปล่าที่จะมาแต่งงานกับองค์หญิงเตียวเหว่งยี่น่ะ ท่านยอดฝีมือมาแต่ไกลเลยทานข้าวมาแล้วหรือยัง องค์หญิงรับรู้การมาถึงของท่านแล้วถ้าเสี่ยวเป่าๆแต่ว่านางตั้งใจจะทำอาหารด้วยตัวเองก็เชิญท่านนั่งก่อนก็แล้วกัน แต่เจ้ายังไม่ได้ตอบคำถามของข้าเลยนะ ข้าทำให้เหว่งยี่ต้องลำบากหรือเปล่าที่เตรียมต้อนรับข้าก็ไม่ใช่คนใหญ่คนโตอะไรขนาดนั้น แล้วก็จริงๆข้าไม่ใช่พี่เสี่ยวไปไปอ่ะ ที่นางจะต้องรับรองข้าอะไรถึงขนาดนั้นด้วยอ่ะ ไม่เป็นไรดอกท่านนั่งรอก่อนหรือว่าจะเดินเล่นที่สวนก็ได้ทิวทัศน์ของสัตว์ทองคำในฤดูกาลนี้นับว่าสวยงามที่สุดเลยล่ะ เชิญก่อนเลยนะ ท่านยอดฝีมือ ขอบคุณมากนางกำนัน ข้าก็เลยไปรอองค์หญิงเตียวเหว่งยี่อยู่แถวสระบัว แต่ว่าตอนนั้นเองข้าก็ได้พบกับท่านซิมโกฮงแล้วก็อาโตนั่นเขานี่นา ทำไมหัวหน้าซิมถึงอยู่กับอาโตแล้วทำไมอาโตถึงแต่งกายแบบนั้นล่ะ เขาไม่ใช่แค่คนธรรมดาจริงๆด้วย
ทิวทัศน์ของจงหยวนนั้นสวยงามมาก ผู้คนเองก็สง่างามนะท่านซิมโกฮง ท่านกษัตริย์ทรงมีวิสัยทัศน์ที่ดียิ่งนัก ข้าซิมโกฮงก็ขอเลื่อมใสในตัวท่าน
เดี๋ยวก่อนสิ นั่นมันอาโตไม่ใช่หรือยังไง ทำไมเขาถึงกลายเป็นกษัตริย์แห่งนครซีเซียได้ล่ะ นี่พวกท่านคุยอะไรกันอยู่น่ะ
อ้าว เจ้านี่เองเสี่ยวเปาเปา ท่านอ๋องแห่งซีเซียจำยอดฝีมือนางนี่ได้ไหมล่ะ
แน่นอนอยู่แล้วว่าข้าต้องจำนางได้ ข้ารู้จักนาง นางก็คือน้องสาวของผู้หญิงที่ข้าจะแต่งงานด้วยยังไงล่ะ เดี๋ยวก่อนนะอาโตมันหมายความว่ายังไงกันน่ะ หมายความว่าไงกันท่านซิมโกฮง อาโตเป็นกษัตริย์แห่งนครซีเซียอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วล่ะ กษัตริย์ท่านนี้ก็คือเจ้าแห่งนครซีเซีย พระนามเฉพาะว่าไซแปอ๋อง ราชวงศ์ถังได้ประทานแสลีให้กับเขา จึงมีอีกชื่อว่าลีเต็กเม้ง เจ้าครองนครซีเซียนั่นเอง
เป็นความจริงเหรอท่านซิมโกฮง
นี่ที่นอกฝีมือข้าก็คือกษัตริย์แห่งซีเซีย และข้าก็คืออโต ยินดีที่ได้รู้จักเจ้าอีกครั้งก็แล้วกันนะ
ไม่ ข้าไม่รู้จักเจ้าเลยอ่ะ กษัตริย์แห่งซีเซียมีเพียงคนเดียว และเจ้าก็ไม่ใช่อาโตคนนั้น เป็นไปไม่ได้
ท่านทั้งสองโปรดสงบสติอารมณ์ลงก่อนที่นี่คือพระราชวัง เราต้องเจรจาด้วยคำพูด หาใช่กำลังไม่พวกเจ้าอย่าเพิ่งตีกันเลยนะ
เจ้าคนหลอกลวงอาโต เจ้ากลายเป็นกษัตริย์ไปแล้ว ข้าจะไม่ยุ่งกับเจ้าอีก เจ้าคนโกหก หลอกลวงพี่เลี้ยวหูฮวนของข้าด้วยสินะ
ท่านตงหาอ๋องหรือว่าท่านซิมโกฮง เขากำชับว่าไม่ให้ข้าใช้กำลังที่นี่ เจ้าก็อย่ามาต่อสู้กับข้าที่นี่เลยนะ เสี่ยวเป่าเป่า
ข้าไม่ต้องการฟังคำอธิบายใดๆจากคนเช่นเจ้าอีกแล้ว เจ้าคนโกหก อาโต เจ้าจะมาแต่งงานอะไรกับคนของซ่ง เจ้าจะมาแต่งงานกับเจ้าหญิงอย่างนั้นเหรอ ข้าไม่สนเอาว่าเจ้าจะเป็นพันธมิตรของใคร แต่ข้าไม่ใช่มิตรของเจ้าอย่างแน่นอนแหละโต
เจ้าใจเย็นก่อนนะยอดฝีมือก็กษัตริย์ของพวกเจ้าได้ตกปากรับคำที่จะอุปถัมภ์ลิ่วหูฮวงเป็นลูกสาวแล้วให้นางขึ้นเป็นองค์หญิง และจัดงานอภิเษกสมรสกับนครซีเซียน่ะ เพื่อเชื่อมสัมพันธไมตรีระหว่างกันยังไงล่ะ จะได้รวมตัวกันเพื่อต่อสู้กับชาวเหลียว และข้าก็คือกษัตริย์คนนั้นที่จะแต่งงานกับองค์หญิง โดยให้แม่นางลิ่วหูฮวงขึ้นเป็นองค์หญิง
อะไรกัน เจ้าหมายความว่าไงเนี่ย ให้สิพี่เรียกหูฮวงของข้าเนี่ย ขึ้นเป็นองค์หญิงของจักรพรรดิเพื่อที่จะแต่งงานกับเจ้าอย่างนั้นเหรออาโต ทำไมเจ้าทำแบบนี้ล่ะ
เจ้าไปหาที่คุยกับข้าหน่อยจะได้ไหมล่ะ เสี่ยวเป่าเป่าข้าจะบอกให้เจ้ารู้ว่าทุกอย่างมันเป็นเรื่องทางการเมือง ข้าก็รู้ว่าลี่หูฮวนไม่ได้เต็มใจ แต่ว่าข้าก็ต้องทำเพื่อเพื่อบ้านเมืองของข้าและเพื่อนครซีเซียของข้า ข้าคิดว่าถ้าแต่งงานกับนาง เราจะได้เชื่อมสัมพันธ์กันระหว่างแคว้น มันก็จะสิ้นเรื่องแล้วก็จะดีต่อทั้งสองดินแดนด้วยนะนะ ข้าเองก็ไม่ได้อยากจะบังคับฝืนใจนาง แต่ที่ทำไปก็ถือว่าซะเพื่อบ้านเมืองละกัน
ไม่ ข้าไม่อยากฟังอ่ะ เจ้ารอตรงนี้ก่อนก็แล้วกัน นี่นางกำนัน เจ้าฝากส่งสารถึงองค์หญิงเตียวเหวงยี่ทีนะว่าเกิดเรื่องขึ้นน่ะ อยู่ดีๆกษัตริย์ของนครซีเซียก็จะมาแต่งงานแล้วก็จะให้พี่เลี่ยวหูฮวงของข้าเป็นองค์หญิง จักรพรรดิทำไมถึงทำเรื่องแบบนี้ขึ้นมาล่ะ ฝากบอกองค์หญิงเตียวเหวิงยี่ด้วยแล้วกันนะ จะบอกว่าข้ากังวลเรื่องการเดินทางที่จะใกล้มาถึง แต่ในตอนเนี้ย เดี๋ยวไว้ข้าน่ะค่อยพบกับองค์หญิงเตียวเหวิงยี่กันที่ไคฟงใหม่วันหลังก็แล้วกัน แล้วข้าจะให้พี่เสี่ยวไปไปมาแทน ตอนนี้ข้าต้องยกเลิกนัดกับองค์หญิงเตียวเหวิงยี่ไปก่อน เพราะข้ามีเรื่องสำคัญที่ต้องไปเคลียร์น่ะ กับอาโตเอ้ยไม่ใช่สิ กับกษัตริย์ของนครซีเซีย ได้เลยเจ้าค่ะ เดี๋ยวข้าจะบอกองค์หญิงเตียวเหวิงยี่ให้ ท่านไม่ต้องห่วง มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทำไมจักรพรรดิถึงทำแบบนี้ล่ะ ให้พี่ลี่หูฮวงเป็นเจ้าหญิงและแต่งงานกับอาโตที่เป็นกษัตริย์ของนครซีเซียเนี่ยนะ
นี่ยอดฝีมือเจ้าอยากถามอะไรก็ถามมาเถอะ ข้าเนี่ยจะตอบข้อสงสัยเจ้าทุกอย่างโดยไม่มีเงื่อนไขเลยนะ ให้คิดซะว่าเจ้าทำเพื่อบ้านเมืองนะ
เจ้าหยุดพูดจาแบบนั้นสักทีเถอะ ข้าไม่คุ้นเคยกับเจ้าที่เจ้าเป็นกษัตริย์ ตกลงมันยังไงกันแน่เนี่ย
ตัวของข้านั้นเป็นกษัตริย์ ท่านพ่อของข้ามีนามว่าอีกีเชียง เป็นหัวหน้าเผ่าต่างเซี่ยง ตัวของข้าเองนั้นเป็นลูกชายคนโต ชื่อจีนของข้าก็คือลีเต็กเม้ง ส่วนอาโตน่ะเป็นชื่อที่ข้าถูกเรียกสมัยที่ข้ายังเป็นเด็ก ช่วงที่พ่อของข้าใกล้จะตายอ่ะ เขาอ่ะก็ถูกคนของเหลียวหลอกใช้ แน่นอนว่ามีความสัมพันธ์ไม่ค่อยสู้ดีนัก กับซ่งเช่นกัน แต่ก่อนที่ท่านพ่อของข้าจะสิ้นพระชนม์ เขาก็ได้ฝากความดูแลเหล่าราษฎรให้กับข้า ให้ข้าน่ะปฏิบัติแต่สิ่งที่ดีกับราษฎร ตัวข้าเองอ่ะไม่เคยมีภรรยามาก่อนตั้งแต่ขึ้นครองบัลลังก์ ชาวเหลียวเองก็แสดงความปรารถนาดีต่อข้าบ่อยครั้ง ด้วยการยื่นข้อเสนอให้ข้านั้นแต่งงานกับองค์หญิงชาวเหลียว ก็คือองค์หญิงแอลูกเอียงซิวนึ่ง องค์หญิงคนเล็กน่ะ แต่นางน่ะยังเด็กเกินไป ข้าก็เลยแก้ต่างออกไปก่อนว่าองค์หญิงนางนั้นยังเด็กมากจริงๆ จะให้ข้าแต่งงานกับนางได้อย่างไร ข้าก็เลยต้องยืดเวลาออกมาก่อนสิ ทีเนี้ยข้าก็เลยมาเยือนเมืองไคฟงครั้งเนี้ย ข้าก็จะได้แสดงเจตจำนงของข้าต่อจักรพรรดิซ่งแล้วก็องค์หญิงหุย หรือว่าองค์หญิงเตียวเหวียงยี่ว่าข้านั้นน่ะจริงๆแล้ว ต้องเลือกองค์หญิงแต่งงานสักคน ไม่ชาวซ่งกับชาวเหลียว ข้าก็เลยเลือกว่าข้าจะแต่งงานกับองค์หญิงชาวซ่งน่ะสิ อย่างที่เจ้ารู้ว่าข้าเนี่ยตกหลุมรักแม่นางหลิวฮูฮวงหมดหัวใจศิษย์พี่ของเจ้า ดังนั้นข้าก็เลยได้แสดงเจตจำนงของข้าออกไป จักรพรรดิเองก็ทรงพอพระทัยและแสดงความเต็มใจที่จะยอมรับแม่นางหลิวฮูฮวงเป็นลูกสาวแล้วก็สถาปนาขึ้นเป็นองค์หญิงในทันทีเพื่อให้แม่นางหลิวเนี่ยแต่งงานกับข้าแทนเตียวเหวียงยียังไงล่ะ ให้หลิวฮูฮวงเป็นเจ้าหญิงแล้วก็จะได้แต่งเป็นภรรยาข้าที่เป็นกษัตริย์แห่งซีเซีย ต่อไปซ่งและเซียก็จะเป็นพันธมิตรที่ดีต่อกันสองอาณาจักร พี่น้องร่วมมือทุกคนร่วมแรงร่วมใจต่อต้านความชั่วร้ายของชาวเหลียวไปด้วยกันพวกเราจะแข็งแกร่งอย่างมากเลยนะ เมื่อให้ฮูฮวงเป็นองค์หญิงแล้วนางก็จะสามารถแต่งงานกับข้าที่เป็นกษัตริย์ได้ยังไงล่ะ
เจ้าทำแบบนี้มันจะเกินไปแล้วนะ นี่มันเรื่องใหญ่เกินไป เจ้าเพิ่งมาบอกอะไรตอนนี้ แล้วทำไมเจ้าถึงไม่บอกล่วงหน้าว่าเจ้าเป็นกษัตริย์ล่ะ เจ้าหลอกลวงศิษย์พี่ของข้านี่
มันก็จริงที่ข้าโกหกนาง แต่ก่อนหน้านั้นจักรพรรดิของพวกเจ้าก็ยังถามข้าอีกด้วยว่าอยากจะให้ฮูฮวงมีนามว่าอะไร เจ้าว่าให้นางชื่อว่าองค์หญิงทีเฮียงจะฟังดูเป็นอย่างไรบ้างในใจของข้า แม่นางลิ่วน่ะงดงามหาใดเปรียบ ข้าคิดว่านางน่ะเหมาะสมอย่างมากที่จะเป็นองค์หญิงของข้าน่ะ
ไม่ ข้าไม่สน ข้าไม่ฟังอะไรทั้งนั้น เจ้าจะแต่งงานไม่ได้ จะแต่งงานกับพี่ลิ่วไม่ได้
ทำไมเจ้าถึงชอบขัดขวางข้าจริงๆล่ะ เจ้าก็เป็นแค่ยอดฝีมือคนหนึ่งเท่านั้น
ก็บอกว่าไม่ต้องพูดแล้วไง เจ้าแต่งงานกับพี่ลิ่วไม่ได้
ทำไมเจ้าต้องโมโหข้าทุกทีเลยที่ข้าจะแต่งงานกับลิ่วฮูฮวงอะ ยังไงซะ ข้าก็มีบรรดาศักดิ์เป็นถึงกษัตริย์ของประเทศนะ เจ้าให้ความเคารพข้าบ้างสิ ข้าก็ไม่ใช่แค่อาโตอีกแล้วล่ะ อย่างที่เจ้าเข้าใจ
และศิษย์พี่ริ้วนางจะยอมรับได้เหรอ นางจะยินยอมหรือเปล่า เจ้าเคยถามนางแล้วหรือยัง
แต่ว่านางตอบตกลงข้าแล้วนะ เพราะว่านางเข้าไปคุยกับจักรพรรดินางก็เลยตกลงที่จะเป็นเจ้าหญิงนี่นา
ไม่จริงอ่ะ นางตกลงที่จะแต่งงานกับอาโตมือกระบี่แห่งซีเซียหรือเปล่า ไม่ใช่เจ้ากษัตริย์แห่งนครซีเซีย เดี๋ยวก่อนนางจะตกลงได้ยังไง ไม่มีทาง เขาว่านางน่าจะโกรธแล้วก็เสียใจที่เจ้าหลอกลวงต่างหาก อีกอย่างนางไม่ได้รักเจ้า เจ้าไม่รู้ตัวหรือไง ไม่มีทางที่นางจะแต่งงานกับเจ้า เจ้าโกหกทั้งนั้นว่านางยอมรับได้น่ะ
ในความเป็นจริงแล้วนางอาจจะไม่เต็มใจ แต่ว่าข้าก็ไม่สนใจอีกต่อไปแล้ว เพราะว่าข้าต้องการจะแต่งงานกับลี่ฮูฮวงจริงๆ เจ้าช่วยข้าคิดหน่อยสิว่าจะเกลี้ยกล่อมนางยังไงดี ให้นางยอมเป็นภรรยาของข้า
ไม่ เจ้าไปคุยกับหัวหน้าซิมเองละกัน ข้าไม่ออกความเห็นเรื่องนี้ ข้าไม่ยุ่งกับเจ้าอีกแล้ว จากนั้นข้าก็ได้มาเจรจากับหัวหน้าซิมโกฮง และซิมโกฮงก็บอกว่าตอนนี้ศิษย์พี่เรียกหูฮวงของข้ากลายเป็นเจ้าหญิงทีเฮียงไปแล้ว และนางก็กำลังจะแต่งงานกับอาโตหรือว่ากษัตริย์แห่งซีเซียจริงๆ ข้าตกใจมาก หัวหน้าซิมโกฮงบอกให้ข้าเกลี้ยกล่อมศิษย์พี่เรียกหูฮวงเพื่อให้นางเนี่ยเต็มใจที่จะไปกับกษัตริย์แห่งซีเซียน่ะ แต่ข้าก็ไม่สามารถที่จะบอกใครได้ว่าศิษย์พี่เรียกหูฮวงกับข้าน่ะรักกันและนางเป็นคนรักของข้า ข้าไม่สามารถจะบอกใครได้จริงๆเรื่องนั้น เพราะพี่เรียกหูฮวงเคยห้ามข้าไว้ ข้าจะทำอย่างไร ข้าได้ออกมาแล้วข้าก็ได้ยินข่าวลือที่เกี่ยวกับเรื่องงานแต่งงานทั่วไปหมดทั้งเมืองน่ะ ข้าได้ยินทุกคนกล่าวว่าองค์หญิงแห่งทีเฮียงเป็นวีรสตรีแห่งทีเฮียงและเป็นหนึ่งในแปดศิษย์แห่งยุทธภพ ทุกคนมีแต่พูดถึงการแต่งงานของชายและหญิงทั้งสองคน อย่างเป็นไปตามที่อาโตบอกจริงๆด้วย ทุกคนในยุทธภพต่างคิดว่าการแต่งงานนี้เป็นเรื่องที่วิเศษ ทุกคนดูจะคล้อยตามแล้วก็ผลักดันสนับสนุนเรื่องนี้ แต่ข้าน่ะรับไม่ได้ ข้ารู้สึกเจ็บปวดมากและข้าก็เจ็บใจ ข้าไม่มีอำนาจ ข้าไม่ใช่จักรพรรดิ ข้าจะทำอย่างไร และข้าก็ไม่ใช่กษัตริย์หรือไม่ใช่เจ้าเมืองด้วย จากนั้นข้าก็เลยได้เดินทางไปหาพี่ลิ่วหูฮวงที่อาณาจักรตงเยในสำนักที่เฮียงที่นางยังเก็บตัวอยู่ที่นั่น ข้ามีความกังวลมากว่าศิษย์พี่จะทำอย่างไรต่อไป ถ้าหากนางต้องแต่งงานจริงๆ นางยังไม่หลบหนีไปและข้าก็ยังไม่ได้ข่าวอะไรเลย แต่ว่าทางราชสำนักก็มีอำนาจและมีกองทหารมากมายของทั้งสองอาณาจักร ถ้าหากศิษย์พี่ลิ่วหูฮวนขัดขืนไม่ยอมแต่งงานกับอาโต นางอาจจะเป็นอันตรายก็ได้ ข้าได้ยินศิษย์ที่สำนักที่เฮียงคุยกันแบบนั้นด้วย ข้ารู้สึกหวาดกลัวแทนนาง ข้ากลัวว่านางจะต้องโทษประหารหรือว่าจะถูกทำร้ายจากทหารของสองอาณาจักร ข้าได้เข้ามาสืบเรื่องราวที่สำนักที่เฮียงแห่งนี้ ตอนนั้นข้าก็ได้พบกับศิษย์พี่ลิ่วหูฮวง นางอยู่ที่นั่น หลังจากที่นางน่ะเพิ่งไปคุยกับหัวหน้าสำนักมา นางก็เดินออกไป ข้ายังไม่ได้ไปหาศิษย์พี่ลิ่วแต่ข้ามาหาหัวหน้าสำนักก่อน ท่านลิมคีเซิงน่ะบอกว่าของกำนันทั้งหมดจากซีเซียที่มาสู่ขอน่ะมาถึงหมดแล้ว พวกของซีเซียน่ะจะมารับพี่ริ้วที่นี่ ขึ้นเกี้ยวเจ้าสาวไปในขบวนด้วยกัน ก่อนที่จะกลับไปอาณาจักรซีเซีย ซึ่งทั้งนี้อาโตหรือว่ากษัตริย์ของซีเซียก็จะเป็นเจ้าบ่าวที่จะมารับตัวเจ้าสาวด้วย ในไม่ช้านี้แล้ว แต่ว่าน้องใจเยกบอกว่าศิษย์พี่ริ้วดูไม่มีความสุขเลยและนางดูเศร้ามาก เจ้าสำนักที่เฮียงก็เลยขอให้ข้าช่วยไปคุยกับศิษย์พี่ริ้วให้หน่อยนะสิ
นี่เจ้าช่วยไปคุยกับเรียกหวงให้หน่อยได้ไหม กษัตริย์ของซีเซียจะมาสู่ขอนางและนี่ก็เป็นแผนการของจักรพรรดิที่จะเชื่อมสัมพันธไมตรีกับอาณาจักรซีเซีย ของกำนัลต่างๆที่มาสู่ขอเจ้าสาวสำนักเราก็ดูแลเอาไว้อย่างดีเรียบร้อยแล้ว แต่ลี่หัวฮวนดูจะเศร้าๆนะ ดูนางไม่เต็มใจเลย เสี่ยวไปไปช่วยไปคุยกับนางให้หน่อยข้ารู้ว่าเจ้าสนิทกับลี่หัวฮวนที่สุดกว่าใคร เจ้าควรจะคุยกับนางและรู้เรื่องกันนะ ยังไงนางก็ต้องแต่งงานเพราะว่าจักรพรรดิได้ตกลงกับกษัตริย์ของซีเซียไปแล้ว ตอนนี้นางเป็นเจ้าหญิงทีเฮียง ไม่ใช่ศิษย์พี่ของสำนักทีเฮียงข้าอีกต่อไปเนี่ย
ได้ ข้าจะไปคุยกับพี่ลิ่วให้ว่าเกิดอะไรขึ้นข้าจะไปเดี๋ยวนี้ ข้ารับปากเจ้าสำนักแต่ความจริงข้าไม่ได้มาเกลี้ยกล่อมพี่ลิ่ว ข้ามาเพื่อจะถามความรู้สึกของนางว่านางคิดยังไงกับการคลุมถุงชนครั้งนี้ พี่ลิ่วข้ามาหาท่านแล้ว กว่าข้าจะมาหาท่านได้เกิดเรื่องมากมาย ข้ารู้ข่าวช้ากว่าทุกคนจริงๆ
เจ้าก็เหมือนพวกนั้นสินะเสี่ยวเป่าๆที่จะมาแสดงความยินดีกับข้าอย่างนั้นเหรอ เจ้าคงนึกว่าข้าเต็มใจที่จะแต่งงานกับอาโตสินะ ทั้งที่เขาหลอกลวงข้า และทั้งที่ข้าไม่ได้รักเขา
ข้าไม่ได้คิดอย่างนั้นเลย ข้ารู้อยู่แล้วว่าทุกอย่างมันเป็นแผนการทางการเมือง ท่านไม่เต็มใจแต่งงานกับเขาแน่ๆ ในเมื่อหัวใจของท่านมีข้าอยู่จริงหรือเปล่า หรือว่าท่านอยากจะแต่งงานกับเขาล่ะ
แน่นอนว่าข้าไม่เต็มใจที่จะแต่งงานอยู่แล้ว
ทุกคนล้วนยินดีปรีดากันทั้งนั้นไม่มีใครถามความเห็นของเจ้าเลย ศิษย์พี่ริ้วเราจะทำยังไงกันดีอะ ในเมื่อเจ้ากลายเป็นเจ้าหญิงไปแล้วในตอนนี้ แล้วเจ้าต้องแต่งงานกับอาโต้จะช่วยเจ้าอย่างไร
ถ้าเจ้าช่วยแล้วก็อาจจะเกิดเรื่องใหญ่ กษัตริย์และจักรพรรดิทั้งสองอาณาจักร จะต้องจับเจ้าแน่ๆไปลงโทษหรือว่าเข้าคุกหรือว่าเจ้าอาจจะถูกประหารก็ได้ถ้าเจ้าขัดขวางการแต่งงานนี้ ตัวข้าเองก็เช่นกันถ้าข้าปฏิเสธข้าก็อาจจะถึงแก่ความตาย จนถึงตอนนี้ เจ้าเป็นคนเดียวที่ข้าไว้ใจ และรู้ว่าข้าไม่เต็มใจที่จะแต่งงานอย่างแท้จริง เสี่ยวเป่าเป่า เจ้ามากับข้าคืนนี้มาพบข้านะ
ได้สิพี่ลิ่วข้าจะไป ข้าจะไปคุยกับท่านในคืนนี้ หลังจากนั้นศิษย์พี่ลิ่วก็นัดข้ามาดูทะเลด้วยกัน ยามค่ำคืนเพื่อที่จะดูดาวตกด้วยกันสองคน พวกเรารู้สึกเศร้ากันมาก ข้าจะต้องเสียศิษย์พี่ลิ่วฮวงไปจริงๆเหรอเนี่ย ศิษย์พี่ลิ่ว ท่านรักข้าหรือเปล่า
ข้าต้องรักเจ้าอยู่แล้วเสี่ยวเป่าเป่า แม้ข้าต้องแต่งงานกับคนอื่น ข้าไม่รู้จะทำอย่างไร ข้าอยากจะหนีไปกับเจ้าจริงๆ แต่ตอนนี้ข้าออกไปจากที่นี่ไม่ได้เลย ที่ตรงเหยดทุกคนรับรู้หมดแล้วว่าข้าจะต้องแต่งงานกับอโต กษัตริย์ของซีเซียน่ะ ข้าน่ะฝันมาตลอดว่าจะได้พบกับคนที่ข้ารักสุดหัวใจและได้เคียงข้างเขาไปสุดล่าฟ้าเขียวจนแก่เฒ่า อโตไม่ใช่คนนั้น เขาเป็นกษัตริย์ลีเต็งเม้งแห่งซีเซีย เจ้าก็รู้ว่าข้าอยากจะอยู่กับเจ้าเสี่ยวเป่า
ถ้าหากเจ้าต้องแต่งงานกับเขาเจ้าจะมีชีวิตอย่างไร
ข้าก็ไม่รู้แต่มันไม่ใช่แบบที่ข้าต้องการอย่างแน่นอน เสี่ยวเป่าเป่า
และตอนนั้นน้องแจ๋เย็กก็ตะโกนมาว่าว่าที่สามีของศิษย์พี่ริ้วเดินมาทางนี้ และข้าก็เห็นว่าอาโตที่แต่งกายเป็นกษัตริย์เดินมาขัดขวางการพูดคุยของข้ากับพี่ริ้ว เขามาทำอะไรที่นี่ ข้าเห็นหน้าเขาก็เกลียดเขาจริงๆ นี่เจ้าอย่ามายุ่งกับศิษย์พี่ของข้านะ อย่ามายุ่งนะอาโต นางไม่เต็มใจที่จะแต่งงานกับเจ้า ยังไม่เข้าใจอีกหรือไง
เจ้ามาทำอะไรที่นี่กษัตริย์แห่งซีเซีย ข้าต้องขอโทษแม่นางลี่หูฮวงด้วยที่ข้าไม่ได้บอกตัวตนกับท่านก่อนหน้านี้แต่ว่าข้าไปพบกับองค์จักรพรรดิของพวกเจ้าแล้ว โดยที่ไม่ปรึกษาเจ้าก่อน ต้องขอโทษจริงๆแต่นามใหม่ของเจ้าที่เฮียง ข้าเองก็ เป็นคนที่อยากให้เจ้าเนี่ยเป็นเจ้าหญิงแล้วก็ได้นามนั้น ข้าเป็นคนจัดการทุกอย่างเพื่อให้เจ้าแต่งงานกับข้า ข้าขอโทษจริงๆ แต่ว่า
เจ้าจะมาบอกเรื่องนี้กับข้าทำไม ข้าไม่ได้รู้จักอะไรกับเจ้าสักเท่าไหร่และข้าก็ไม่รู้ว่าตัวตนของเจ้าเป็นยังไงด้วยซ้ำ ข้าไม่สนใจ ว่าตัวตนของเจ้าจะเป็นยังไงต่อไปแล้วแต่เจ้าหลอกลวงข้า และข้าก็ไม่ได้อยากแต่งงานกับกษัตริย์ของซีเซียด้วย ถ้าเกิดพวกท่านอยากคุยกัน ข้าจะไปทางอื่นก่อนแล้วกันนะ ข้าทนฟังไม่ได้ที่พวกเขาคุยกัน ข้าเลยขอตัวแยกออกไป เพื่อให้พี่ริ้ว ได้ปรับความเข้าใจแล้วก็ได้ปฏิเสธอาโตไปให้ชัดเจน ข้าหวังว่าอาโตจะยอมรับ หลังจากพี่ริ้วได้คุยกับอาโตแล้ว แต่กลายเป็นว่าเขายังไงก็จะแต่งงานกับพี่ริ้วของข้าให้ได้ ยังไงเขาก็จะส่งคนมาสู่ขอศิษย์พี่ริ้วของข้าให้ได้เลย เขาบอกว่าเขาทำทั้งหมดนั้นก็เพื่อปวงประชาของเขาอะ แต่ศิษย์พี่ริ้วไม่คุ้นเคยกับชาวซีเซียแล้วศิษย์พี่ริ้วก็ไม่ได้อยากจะไปอาณาจักรนั้น นางไม่ได้เตรียมใจที่จะแต่งงานแล้วก็ไม่ได้เตรียมใจที่จะเป็นเจ้าหญิงด้วยนะสิ ข้ากังวลจริงๆ ข้าได้ไปถามศิษย์พี่ริ้วกับอาโตอีกที ข้าก็รู้ว่าศิษย์พี่ริ้วดูเศร้ามาก
เจ้าไปถึงกษัตริย์ยังมีหญิงสาวอีกมากมายที่เจ้าสามารถเอานางให้เป็นเจ้าหญิงและแต่งงานกับเจ้าได้ ทำไมต้องเป็นข้าด้วยล่ะ ไม่เป็นข้าไม่ได้อย่างนั้นเหรอ แต่ข้าน่ะไม่ได้ชอบหญิงนางอื่นนะสิ ถึงว่าข้าจะมีหญิงสาวมากมาย แต่ว่าหญิงพวกนั้นพ่อกับแม่หามาให้ข้าและข้าไม่ได้เต็มใจที่จะรับพวกนางมาเป็นภรรยา ถ้าข้าได้แต่งงานกับเจ้านะลี่หูฮวงข้าสัญญาว่าในหัวใจของข้านั้นจะยกให้เจ้าเพียงคนเดียว ข้าจะไม่มีภรรยาคนอื่นน่ะ เจ้าให้เวลาข้าพิสูจน์ตัวเองหน่อยได้ไหม เพื่อที่จะเป็นคนที่เจ้ารัก เพื่อเจ้าแล้วนะข้าเปลี่ยนแปลงได้ทุกอย่างแค่ขอเวลา เจ้าหน่อย ยังไงเจ้าก็แต่งงานกับข้าเถอะนะ ลี่หูฮวง
มันไม่ใช่ความผิดของเจ้า เจ้าไม่ได้มาเปลี่ยนแปลงอะไรเพื่อข้า ข้าไม่ได้สนใจว่าเจ้าจะมีผู้หญิงอีกกี่คนหรือว่าเจ้าจะไปรักใคร มันไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้เลยนะ
ก็ข้าสัญญาว่าข้าจะดูแลแล้วก็รักเจ้าเพียงคนเดียวลี่หูฮวง ข้าไม่เอาผู้หญิงคนอื่นเป็นภรรยาหรอกนะ
เจ้าไม่ได้ฟังความคิดของข้าเลย อาโต
ข้าไม่ได้ชอบเจ้า และอนาคตที่ข้าวาดฝันไว้ก็ไม่ใช่แบบนี้อาโต ข้าไม่อยากแต่งงานกับเจ้าจริงๆ
แม้ว่าศิษย์พี่ลี่หัวฮวนจะปฏิเสธอาโตไปแล้ว แต่อาโตก็ยังไม่ยอมรับ ยังไงเขาก็จะแต่งงานให้ได้ เขาคิดว่าเดี๋ยวศิษย์พี่ลี่หัวฮวนก็จะใจอ่อนเอง ศิษย์พี่ลี่หัวฮวนเนี่ย พ่อแม่ของนางเป็นคู่หูแห่งยุทธภพ ที่นางต้องการคืออิสระ ไม่ใช่แบบนี้ นางไม่ต้องการแต่งงานกับคนที่เป็นกษัตริย์ นางไม่ได้อยากได้เจ้าเป็นคู่ครองจริงๆนะอาโต ขอให้เจ้าโปรดเข้าใจเรื่องนี้ด้วย ล้มเลิกการแต่งงานซะเถอะ
แต่ว่าเรื่องก็มาถึงขั้นนี้แล้ว ข้าได้คุยจักรพรรดิซ่งเรียบร้อยแล้วอ่ะ ข้าคงทำได้เพียงแค่เกลี้ยกล่อมแม่นางลี่หูฮวงเท่านั้นน่ะ ข้าต้องไปก่อนแล้วนะ เสี่ยวเปาเปา เจ้าเองก็ช่วยปลอบนางหน่อยก็แล้วกันนะ แทนข้านะยังไงข้าก็จะต้องมาสู่ขอนางอ่ะ
ข้าไม่มีทางจะทำแบบนั้นหรอก ข้าไม่มีทางจะยอมรับการแต่งงานที่พี่ริ้วไม่เต็มใจ จากนั้นข้าก็มาหาศิษย์พี่อีกคน แล้วก็ถามถึงพี่ริ้วฮวง แต่ว่าศิษย์พี่ก็บอกว่าศิษย์พี่ริ้วอารมณ์ไม่ดีมากและนางกำลังเศร้าใจ นางต้องการจะอยู่คนเดียว เสด็จพ่อของเตียวเหวงยี่ แล้วก็คนของสองแคว้นต่างก็คิดว่าการแต่งงานเนี้ยเป็นการเสียสละเพื่อชาติ ความรักชายหญิงก็เลยเป็นเรื่องรองไม่ว่าจะมีความรักหรือไม่ ยังไงการแต่งงานก็จะช่วยปกป้องประเทศเอาไว้ ให้พ้นจากภัยอันตรายจากข้าศึก แต่ข้าไม่เข้าใจเอาซะเลย ศิษย์พี่คนนี้บอกว่าประเทศต้องการผู้นำที่แข็งแกร่ง จักรพรรดิต้องมีทายาทสืบทอด ถ้าเกิดศิษย์พี่ลิ่วแต่งงานกับอาโตก็จะให้ทายาทและลูกหลานเกิดขึ้นมา ทำให้เกิดความแน่นแฟ้นระหว่างสองแผ่นดิน เมื่อราชสำนักเข้มแข็ง มีทายาทสืบต่อไปใต้หล้าก็จะสงบสุข ผู้คนก็จะมีขวัญกำลังใจ แต่ทำไมข้าถึงไม่เห็นด้วยกับความคิดเนี้ย ทำไมถึงไม่สนใจหัวใจของศิษย์พี่ลิ่วของข้าเลย ไม่สนใจความจริงใจและความรักความภักดีที่แท้จริงระหว่างคนสองคนที่แต่งงานกันเลย ข้าคิดว่าศิษย์พี่ลิ่วเองก็มีความฝันและนางก็มีหัวใจ ที่สำคัญ ข้ารักนางและข้าก็อยากเห็นนางมีความสุข ข้าไม่สามารถจะให้นางอยู่อย่างเป็นทุกข์ได้เหมือนกันน่ะ ตอนนั้นน้องจ่ายเยก็ส่งจดหมายมาหาข้าว่าทหารจากราชสำนักเดินทางมาถึงที่สำนักที่เฮียงแล้ว พวกเขาบอกว่าจะมาคุ้มกันศิษย์พี่ลิ่วก่อนจะถึงวันแต่งงาน ข้าคิดว่าศิษย์พี่ลิ่วต้องไม่พอใจแน่ๆที่นางต้องเป็นเจ้าสาวแบบเนี้ย ตอนนี้กำหนดการแต่งงานเร็วขึ้นกว่าเดิมซะด้วยอ่ะ ข้ามาที่สำนักที่เฮียงแต่ก็ไม่ทันซะแล้ว ศิษย์พี่ลิ่วอ่ะโดนพวกนั้นพาตัวไปแล้ว ทำไมถึงเร็วขนาดนี้ ข้ายังไม่ทันที่จะช่วยอะไรศิษย์พี่ที่ฮวงเลยอะ แต่นางก็ถูกพาตัวไปเป็นเจ้าสาวซะแล้ว พอพวกทหารน่ะมากุมตัวแล้วก็จับตัวนางไปนะสิ ข้าไม่ยอมให้เรื่องนี้เกิดขึ้นเด็ดขาด ข้าก็เลยได้ขี่ม้าติดตามพี่ลิ่วไป ในอาณาจักรของพวกซีเซียน่ะ ซึ่งก็อยู่ที่กลางทะเลทราย ข้าได้แอบติดตามไปอย่างลับๆ เพื่อที่จะช่วยศิษย์พี่ลิ่วของข้าออกมา